พลอยมาอยู่ในนี้ด้วยครับ ได้มาจากเอ่ออันนี้รู้สึกจะซื้อที่นิวยอร์กนะฮะ แต่อันเนี้ยผ่านการใส่มาแล้ว
ไซส์อะไรคะไซส์
ไซส์สิบ ยู เอส ครับผม
เมื่อกี้ไซส์สิบเหมือนกันเนาะ
สิบทุกอย่างไซส์สิบหมดเพราะว่าเป็นไซส์ของผมเองนะฮะ โอเค พี่เกี้ยวสรุปว่านี้ผมขายเท่าไหร่ดี
ถ้าตกเป็น
หาหาไม่ค่อยได้
หืม
หาไม่ค่อยได้เหมือนกัน
หาไม่ค่อยได้เหมือนกันว่าเขาขายเท่าไหร่อะเหรอ
ไม่ค่อยมีคน
ใช่ไม่ค่อยมีคนขาย
ทำไมอ่ะ
เหมือนแบบว่ามันเริ่มหายากแล้ว
อะ
ใช่ มันเริ่มแบบหลุดไปแล้ว แต่ก็มีขายอยู่เอ่อสี่พันแปดร้อยห้าสิบประมาณนั้นพี่ป๊อก
สี่พันแปดร้อยห้าสิบหรอ
ที่แบบมีเห็นนะ และมีสี่พันแปดร้อยห้าสิบมี
อ้าว ถ้างั้นเราก็ขายขายเลย เรา สามพันห้าร้อย พออ่ะ
โอ้โห
โอเคไหมครับทุกคนใหม่เอี่ยมเพราะว่ายังไม่ได้ใส่นะครับผม อันนี้ยังอยู่ในนี้อยู่เลยนะครับผม
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้คนเข้ามา สองพัน กว่าคนแล้วนะฮะ
ได้
โอ้โห สองพันกว่าคน โอเค
เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะพี่แก้ว
เปล่าฮะ ปิดเสียงเขาจะได้ไม่รำคาญครับ ได้ยินเสียงพี่ป๊อกชัดนะครับ
โอเคนะครับ ขอผมกลับเลยนะครับเมียเปิดว่าเมีย
โอเค
โอเคมาพร้อมนะครับคู่นี้นะครับผม ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้โค้ด
สามพัน
โค้ดของคู่นี้ เอ้ยให้ info เพิ่มอีกสักทีมาสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเนาะ
ได้ได้ได้
ก็คือคู่นี้นะฮะ คือ Nike Dunk Low เอส อี สีนี้เขาเรียกว่าสีช็อกโกแลตนะฮะ แต่
ใช่
มันก็คือแค่ช็อกโกแลตนิดๆหน่อยๆแหละนอกนั้นจะเป็นสีแบบว่า
เออ
เมียค่ะ
<laughs> มี มีคนมีคนซนฮะ
เมียเดี๋ยวดีว่าเมียมันนั่งตรงนี้ดีกว่าค่ะหรือว่าเมียจะนั่งตรงนี้คะ โอเคไม่นั่งตรงนั้น โอเคอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวนี้นั่งตรงนี้ มา
อ่า
โอเค Nike Dunk Low เอส อี ไซส์สิบ ยู เอส นะครับผม
อ่า
ไม่ได้ใส่ออกจากบ้านเลยนะฮะ ยังยังผูกเชือกมาจากเอ่อร้านอยู่เลยนะครับผม ก็ราคาป้าย สี่พันสองร้อย ข้างนอกขายอยู่ สี่พัน
สี่พันแปด
แปดร้อย โอเค แต่ผมขายที่นี่ สามพันห้าร้อย นะฮะ ถ้าอยากได้เอาไปเลยนะครับผม สามพันห้าร้อย บาท ถ้าพร้อมแล้ว
พิมพ์ชื่อตัวเอง
พิมพ์ชื่อตัวเอง
แล้วก็โค้ด
พิมพ์โค้ดที่กำลังจะบอกให้นะฮะ
ราคา
แล้วก็ราคา แล้วก็
แล้วก็ซี
ซีเอฟ
เอส
นะครับผม แล้วก็เราจะใช้คอมที่เรามีอยู่ตรงนี้นะครับผม คนไหนได้คนแรก คนไหนได้สำรองเบอร์สอง ก็เดี๋ยวเราจะประกาศทุกคนนะครับ
ครับผม
โอเคครับ มาครับ พร้อมครับ เนี่ยค่ะ ไม่ได้ค่ะ no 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 ยืนไม่ได้ค่ะ ลูกมันจะมันจะแตกแล้วแต่ดิจะขายไม่ได้ค่ะลูก
นั่งได้ เดี๋ยวมานั่งนี่มาลูกมา
อืม นั่งตรงนั้นไม่ได้
เดี๋ยวรอโค้ดนะครับ นี่นี่คุณคุณไปป์คุณไป
อ่า
อ๋อ
ป์ยังไม่ใช่โค้ดนะครับ Nike Dunk Low ยังไม่ใช่โค้ดนะฮะ
อ๋อ โอเค โค้ด
โค้ชค่ะ
โค้ดก็เอาไปเลย
โค้ดนะครับ
โค้ดคือใครพี่ๆหน่อยครับผม มา สวัสดีพี่ๆหน่อยครับ สวัสดี สวัสดีครับ มาช้อปปิ้งกันให้สนุกกันไปเลยนะครับมิก้าบอกเลยนะครับ ราคาถูกมากนะครับ ใช่ไหมครับมิก้า โอเค อ่ะมามี
อ่ามามีของแม่นิดนึง
ของคุณแม่นะครับ โอเค
คุณแม่ข้ามของจุบจิบกะปิน้ำปลานะจ๊ะ อ่ะเริ่มของราคาแบบอ้าวมีคนแย่งที่นั่งของฉันไปแล้วตูดเมิกอ่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีนะคะของวันนี้มีไม่เยอะมากเพราะว่าไม่ได้เตรียมของมาพอมีคนถามว่ามีของผู้หญิงไหมมีของกี้ไหมก็ก็เลยไปรีบๆหยิบมาแบบด่วนๆเร็วๆอะไรอย่างนี้นะคะอ่าอันแรกเลยเป็นเสื้อนะคะคล้องคอแบบนี้ก็คือเราคล้องคอเป็นแบบพิษพลีทนะคะผ้าแบบผ้าพิษพีทอย่างนี้คล้องคอแล้วก็อย่างนี้นะจ๊ะทุกคนข้างหลังก็ไม่ได้เว้ามากก็คือสามารถใส่เสื้อในปกติได้นะคะอันนี้ไซส์ประมาณมันเป็น free size อะก็ถ้าสมมติว่าแบบใส่เสื้อผ้าไซส์ M อะไรอย่างเงี้ยตีซะว่าประมาณไซส์ M อะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่นะคะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะสองร้อยห้าสิบบาทอันนี้มียี่ห้อด้วยนะยี่ห้อแบงก้าถ้าใครถอยที่นี่ไม่ทันก็ไปซื้อในแบงก้าเอานะจ๊ะเพราะว่านางก็ยังมีขายอยู่เหมือนกันให้ดูใกล้ๆว่าผ้ามีความเป็นแบบวิบวับอย่างนี้นะคะวิบวับวิบวับนิดนึงนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะอ่ะโค้ดของเรานะคะก็คือวิบวับค่ะโค้ดวิบวับนะคะชื่อโค้ดวิบวับ ซีเอฟ
น้องต้องเอาถ้วยรองไว้ลูกมันจะหยด
นะจ๊ะแล้วก็ราคามาได้เลยนะจ๊ะ
ใส่ไอ้สมคิดจะกินของน้องเอาใส่ถ้วยรอง
น่ารักมาก
วางวางใส่ถ้วยพี่ถือให้
อ๋อ
ๆอ่าเกี้ยวตาดีๆเลยนะคนมาบรึมบัม
ครับ คุณ
วางตรงนั้นไม่ได้พี่สมจะกินหรอก
คุณมิ้นคนแรกวันนี้
คุณมิ้นคนแรกนะคะและคนที่สองคือ
นี่ไงมานี่มานี่พี่สมเห่ามานี่เรามานี่
คุณนัทครับ
คุณนัทอ่ะคุณมิ้นกับคุณนัทแคปไปเลยได้ไปอย่างที่บอกว่าใครที่ ซี เอฟ ไม่ทันนะเขาก็ยังมีขายอยู่ร้านแบงก้าเนี่ยแหละใน ไอ จี เข้าไปดู B A N G G A นะคะร้านของเพื่อนดิฉันเองนี่อ่ะแคปไปจ้ะแคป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 โอเคแอนงองหยิบค่ะอ่ะอันที่สองนะจ๊ะ
วันนี้คุณต้องห้าชิ้นสลับนะ คุณจะมาสิบ้ชิ้นรวมไม่ได้นะ
ได โทรศัพท์ดิฉันอยู่ไหนอะคุณพ่อ
ไม่รู้อะครับ
โทรศัพท์อ่ะเออแอนเปิดในเปิดใน ไอ จี หน่อยร้านพิซซิล่าพิซซิล่าของพลอยชาน่ะคือด้วยความที่ว่าเสื้อถ้ากี้หยิบอย่างเงี้ยจะดูไม่ออกว่าเสื้อใส่ยังไงกี้เลยมีรูปให้กี้เลยมีรูปให้มันเป็นมันเป็น
ไม่ฉีดแล้วไม่ฉีดแล้วพอแล้วพอ
ถูกต้องมันคือตัวนี้เลยแหละอ่ะเดี๋ยวกี้เอารูปให้ดูคือใส่ออกมาแล้วก็คือเป็นอย่างนี้นะคะใส่ออกมาแล้วก็เป็นอย่างนี้
อาดี
หรือสามารถใส่ให้เป็นอย่างนี้ก็ได้ คือนางสามารถที่จะแบบ adapt อะนึกออกไหมสามารถ adapt ได้นะจ๊ะ หรือว่าแต่ส่วนมากเนี่ย อย่างกี้กี้ใส่ออกมากี้ก็จะได้ feel ประมาณนี้เหมือนกันนี่ ก็คือเป็นเหมือนเสื้อกล้าม แล้วเขาก็มีแบบข้างนอก แต่ด้วยความที่ว่าทุกอย่างมันถูกเย็บติดกันหมด เสื้อกล้ามอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ตัวที่เป็นแขนยาวอ่ะ มันก็ถูกเย็บติดกัน โอ้โห นี่ ตัวนี้ก็ถูกเย็บติดมาตรงนี้ ก็เลยแบบหยิบให้ดูไม่ได้แต่ว่า เข้าใจเนาะ อย่างนี้นะคะ ขายสามร้อยบาทค่ะสามร้อยบาท น่ารักมากผ้านิ่ม ไซส์ก็ประมาณ เอส เอ็ม มันเป็น free size เหมือนกัน อกยืดได้ถึงประมาณแบบสามสอง สามสอง สามสามอย่างนี้นะคะ อ่ะสามร้อยบาทนะคะสามร้อยโค้ดนะคะสำหรับตัวนี้แค่สามร้อยบาทนะจ๊ะ ชื่อเอ่อโค้ดคือฟ้าใสค่ะ โค้ดฟ้าใส โค้ดฟ้าใสนี่อ้าวตายถูกล็อกไปแล้วจ้ะแอนมองจ้ะ
อ่ะ
สามร้อยนะจ๊ะ ซี เอฟมานะคะ
พิมพ์ไม่ครบพิมพ์ไม่ครบพิมพ์ไม่ครบ
ฟ้าใสต้องพิมพ์ให้ครบนะคะ มีคนพิมพ์ไม่ครบนะคะ
เที่ยวตัวนี้ขายเท่าไหร่
มีคนพิมพ์ไม่ครบ ฟ้าใสนะคะ ชื่อตัวเองฟ้าใส
เท่าไหร่ แพงนะ
สามร้อยและ ซี เอฟกี้เห็นจุบจิบ
แพงอยู่นะ
มาแล้วครับคนแรกคนแรกคุณกิฟต์คนที่สองคุณน้ำ
กี้เห็นจุบจิบ คนแรกคุณกิฟต์ คนที่สองคุณน้ำนะคะ คุณกิฟต์กับคุณน้ำ
กิฟฟี่กับน้ำค้าง
คุณกิฟฟี่กับน้ำค้างนะคะ กิฟฟี่กับน้ำค้าง คุณกิฟฟี่คือคนแรก ถ้าคุณกิฟฟี่ไม่โอนอ่ะ คุณน้ำค้างก็จะได้ไป เพราะฉะนั้นรีบๆโอนนะจ๊ะ ก่อนที่จะหลุดจองนะจ๊ะ ให้เวลา ห้า นาที สิบ นาทีจ้ะในการโอนนะจ๊ะนี่
ที่มันเล็กไปหน่อยนะ
น่ารักมากๆ ราคาดีมากๆนะจ๊ะ
ใช่ไหมมันเหมือนพอดีตัวไปนะ
ควรจะออกมานิดนึง
ที่ไม่ที่ไม่ได้ใส่
แคปไหมห้าสี่สามสองหนึ่งแคป
ตรึง
โอเค
หรือว่านี้พอดีไปวะ
มันก็คนปกติเขาก็ใส่กันอย่างเงี้ยแหละพ่อเอ้ย
อ่า
แต่ไม่ชินไม่
ทีมเขาทีมเขา
แต่พ่ออาจจะไม่ชิน พ่อชอบใส่ชุดตัวใหญ่ๆ
เอาออกเหรออยากได้เลยนะคะ
อ่า ต่อไปนะจ๊ะ ถ้าใครอยากได้แบบแบรนด์ไทยที่แบบหรูหราหมาเห่าขึ้นมา ก็ต้องนี่เลยดิษยา เป็น
อืม
จัมสูทยีน สีดำ จัมสูทเนื้อผ้าเป็นยีนนะคะ สีดำ ตรงนี้เนี่ยเขาปักมุกเอาไว้ ซึ่งสวยมาก ตัวเนี้ยใส่แค่เนี้ยนะ ที่รู้สึกว่ามันจบ มันดูเก๋ มันดูแพง แล้วก็แบบว่า ถ่ายรูปแล้วมันดูดีอ่ะนึกออกไหมเราสามารถใส่แค่นี้เลย หรือจะใส่เสื้อเชิ้ตข้างในและใส่อันนี้ทับ
ผมก๊อฟ
ก็สามารถได้อีกลุคหนึ่งเหมือนกัน ขายาวนะคะทุกคน ขายาว กางเกงทรงกระบอก แต่ว่าค่อนข้างที่จะแบบเป็นกระบอกที่
กี่หมื่นตัวนี้
เอ่อไม่หลวมเกินไปแล้วก็ไม่ได้แบบว่าแน่นจนเกินไปกำลังดี
ตอนนั้นซื้อมากี่หมื่น โอ้
ให้ดู detail นะคะ จะมีเย็บตรงนี้เป็นลายสี
อ่า
ฟ้า และด้านหลังซิปสีทอง มีการแบบ
มิก้ามิก้าครับมิเกียวหวานเจี๊ยบ
ให้แบบมันมี detail เพื่อที่ว่ามันจะไม่ได้มืดทึบไปทีเดียวนะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือป้ายที่เป็นหนังของดิสยา จะให้ดู detail นิดนึงว่า เห็นไหม มี detail นะคะ ตรงพวกฮาร์ดแวร์ต่างๆนะจ๊ะ ตัวนี้ก็คือราคาอยู่ที่หมื่นกลางๆอ่ะ หมื่นกลางๆหมื่นปลายๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราขายราคานั้นก็จะไม่น่ารักเนาะ เราก็ต้องขายราคาน่ารักน่ารัก อ่ะ อันนี้นะคะ อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ค่ะ สี่พันห้าร้อย
สี่พันห้าครับ
สี่พันห้าร้อย ค่ะ โอ๊ย แพงไป สี่พันห้าร้อย เปลี่ยนใจ สามพันเก้าร้อย พอ
โอ้โห
สามพันเก้าร้อย พอ ดูสิ
นาทีทองเลยนาทีทอง
ทำไมถึงเป็นคนจิตใจดี
ราคาเต็มเท่าไหร่มามี
ราคาหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
ไม่ใช่หมื่นต้นเนี่ยนะ มีหมื่นกลางหมื่นปลายอ่ะ อ่ะ ดิสยา
ครึ่งในครึ่งนะ
ครึ่งในครึ่งในครึ่ง สามพันเก้าร้อย เอาไปเลยนะจ๊ะ สามพันเก้าร้อย
สภาพตีว่า
ดูสิ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
สภาพคือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าใส่ถ่ายลง ไอ จี หนึ่งที แล้วก็ไปกินข้าวกับผู้อีกหนึ่งที แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ใส่อีกเลย
พิกกี้เขาถามว่าไซส์อะไรคะมีคนถาม
อ๋อลืมบอกเลยว่าไซส์อะไร เอออันนี้กี้ใส่น่าจะเป็นไซส์ S นะ เดี๋ยวกี้ขอดูนิดนึง เพราะปกติกี้ใส่ก็จะอยู่เป็นไซส์แบบ สามสิบหก กรึ้งกรึ้งกรึ้งจริงด้วย ไซส์ สามสิบหก นี่นะคะ ไซส์สอง ไซส์ สามสิบหก ถ้าเป็นซาร่าก็คือ S เอ่อ อกได้ประมาณ สามสิบเอ็ด สามเอ็ด สามสอง อะไรอย่างนี้ได้นะคะ สามสิบ สามเอ็ด สามสอง เอาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ยากคนน้ำมาเลย
ถ้าสามสิบ ก็จะรวมๆนิดนึง แต่ก็ได้ สามสิบเอ็ด ก็ กำลังพอดี ถ้า สามสิบสอง ก็จะเต็มหน่อยอย่างนี้นะจ๊ะ เอวประมาณ ยี่สิบหก นี่
ระวัง
น่ารักมากๆ สามพันเก้าร้อย อ่ะ เราจะมีโค้ดนะคะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก็หงายหลังอ่ะไปปีนมามี่ได้ยังไงดู
โค้ดนะคะ
โค้ดมาเลยครับ
อีกนิดนึงไม่ปีนหัวแม่เลยล่ะ โค้ดนะคะ จะขายของแล้วลูก โค้ดนะคะ มุกโบค่ะ อ้อยไม่จิกหัวแม่ด้วย
มุกโบครับ มุกโบ
มุกโบ นะคะ ต้องซื้อแล้วแหละเพราะว่าแม่โดนจิกหัวขนาดนี้แล้วนะ
มุกโบสามพันเก้า
ไม่ได้แล้วนะ มุกโบนะคะ สามพันเก้าร้อย ราคาดีมาก อันนี้คือได้ไปแล้วคือแบบ ชนะเลิศ เอางี้ดีกว่า ชนะเลิศ เพราะว่าของดีจริงๆ แล้วเรารู้สึกว่าใส่แล้วมันแบบมันสวยอะ่ะ ใครใส่ก็สวยอะ่ะ นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ
ที่รักขายช้ามากเลยอ่ะ มันต้องเร็วกว่านี้
นี่ พ่อขายไปได้แค่เจ็ดชิ้น ใช้เวลาไปตั้งนาน นี่ชิ้นที่สามแล้ว มีไหมคะคุณเกียว
อ๋อ ยังครับ ยังครับ
สามพันเก้า ดิษยาราคาดีมากเลยนะ อ่า ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ
เอา
เป็นแบบว่า
โอ้
มีความมุก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีความมุก
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
ถ้ายังไม่มีเดี๋ยวเราจะไปต่อนะจ๊ะ
โอ้
แต่ถ้าใครสนใจอันนี้ก็สามารถ inbox เข้ามาถามได้นะจ๊ะ
จะตกลงมาลูก
เผื่ออยากรู้รายละเอียด
โอ้ยนกแสก มีนกแสกอยู่ในบ้าน
คิดทำไมคะ
นกแก้วนกขุนทอง
เมียค่ะ คิดทำไมคะ
นกแก้วนกขุนทองสมคิดก็พอสมคิด
แต่ว่าเราไม่คิดไม่ใช่เหรอคะ
นั่นน่ะสิลูกเจ็บคอนะคะ
ใช่ไหมคะเราพูดกันดีๆเราบอก โอเค พูดกันดีๆโอ้
ถ้า daddy ไม่วิ่งเราจะไม่ปีน
โอ้
มีมีเสียสิทธิ์ไหมแม่
สูงลูก
เซซิสหรอเซซิส
เดี๋ยว ผมผมผม ผมขอแทรก
เซซิสไม่มีอ่ะ
ผมขอแทรกแทรกนะคุณผมแทรกแล้วนะ
ไม่ได้
โอ๊ยนั่นนั่นนั่นมา
ฉันจะขายชุดว่ายน้ำก่อน
เอา
ฉันจะขายชุดว่ายน้ำก่อนสามอันนี้แล้วฉันจะไปแล้ว แล้วฉันจะยังไม่ไปหรอกฉันก็ยังอยู่นี่แหละ สมคิด
แม่แม่ใครไปเปิดอะไรล่ะ
สมคิด
ไปชิ้นสิบเอ็ดเลยนะชิ้นสิบเอ็ดเลย
ผมคิดมาไปเที่ยวข้างล่างกัน
นี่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 
ไป
ชุดว่ายน้ำเธอยังไงก็ต้องมีและมันดีมากๆ เป็นของยี่ห้อ เอ่อ Triangle นะคะนี่ ก็คือใส่ไปครั้งสองครั้งเนี่ยแหละ เอ่อไซส์อยู่ที่ไซส์ S นะคะไซส์ S น่ารักมาก อันนี้คือท่อนล่าง ผ้าเขาเป็นแบบเหมือนโฟมโฟมอ่ะ ถ้าคนเคยใช้ยี่ห้อเนี้ยจะรู้ ผ้าเป็นเหมือนแบบโฟมโฟมเป็นเอ่อ ของออสเตรเลียมั้งถ้าที่จำไม่ผิดน่าจะออสเตรเลียนี่
เราเอาไปไปไปทำฮูลาฮูปกันมามานี่มานี่พาเล่นมาเลย
น่ารักมาก
มาเลยพี่ฝนไม่อยู่แล้วเราไปเล่นฮูลาฮูปกันมา
แล้วก็ตัว top ข้างบนเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ
เอาฮูลาฮูปออกมาเอาลงมานี่หยิบให้ลงมา
นี่ ไซส์ extra small นะคะไซส์ extra small
นี่ไงนี่ไงเรามาเล่น
อกอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดสะโพกประมาณสามไม่เกิน
พี่ฝนไปแล้วใช่ไหม
สามสิบหก
มาเลยลูกมามา
สามสี่ถึงสามหก นี่นะคะ
สมคิดไปแล้วยัง
น่ารักมาก ราคาอันเนี้ยที่ซื้อมาน่าจะประมาณ สามพันห้าร้อย แต่ว่า เราขายแค่ แปดร้อย บาท สองชิ้นนี้มาพร้อมกับตัวกระเป๋าด้วยนะคะ กระเป๋าก็เป็นเนื้อผ้าแบบ แบบโฟมโฟมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันอะว่ามันคือเนื้อผ้าแบบไหน ก็คือเราสามารถใช้กระเป๋าอย่างนี้แพ็คไปได้เลย น่ารักมาก นี่ เมื่อกี้นี้ฉันบอกว่าขายเท่าไหร่นะแปดร้อยเออใช่ แปดร้อยบาทนะจ๊ะอ่ะ ซี เอฟ มาได้เลยนะจ๊ะเราจะบอกแล้วนะจ๊ะว่าโค้ดคืออะไร โค้ดนะคะโค้ดนะคะ สายแซบค่ะโค้ดสายแซบ
สายแซบนะครับ
สายแซบนะคะ
แปดร้อยบาท
ใส่แปดร้อยบาทเธอมันน่ารักมากที่ใช้ไปแค่ครั้งสองครั้งเอง นี่ นี่มาพร้อมกับกระเป๋าด้วยนะแปดร้อยบาทนี่คือมาพร้อมกับกระเป๋าด้วยนะจ๊ะ มาพร้อมกับกระเป๋าด้วยนะจ๊ะอ่ะมีคน ซี เอฟ มาแล้วเก็บ
มาแล้วครับผม คนแรกนะครับคุณบี
คนแรกคือคุณบีค่ะ
คนที่สองนะครับคุณก๊อกครับ
คนที่สองคือคุณก๊อกนะคะอ่าแคปไปเลยนะ แคปไปเลยแคปไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอามาปิ้วตรงนี้หน่อยสิอ่ะปิ้วให้พี่เขาดูหน่อยค่ะอ่ะปิ้ว โอ้โหไม้แขวนเสื้อก็สามารถเป็นของเล่นได้นะทุกคน อีกนิดนึงนะพ่อนะสองชิ้นนะพ่อนะ อ่ะเหมือนเดิมก็คือยี่ห้อเดิมเนี่ยแหละจ้ะใครที่ไม่ได้ตัวเมื่อกี้นี้ไปหรืออยากได้เพิ่มก็คือตำเพิ่มได้เลย นี่ข้างบนเป็นสีนี้แล้วก็คือเป็นแบบ โคเชโคเช on top of on top of แบบ fabric มันคืออะไรวะ neoprene หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ neoprene นี่น่ารักมากชุดว่ายน้ำไซส์ เอ็กซ์ เอส เหมือนเดิมนะคะอกสามสิบเอ็ดสะโพกเอ่อสามสิบสี่ถึงสามสิบหกนะคะ ข้างล่างเป็นอันนี้ค่ะ It's so cool It's so good ให้ดูอย่างละเอียด นี่ เอ็กซ์ เอส นะจ๊ะ เอ็กซ์ เอส มาพร้อมกับกระเป๋าเช่นเดียวกันกระเป๋าเป็นสีนี้เมื่อกี้ก็มีกระเป๋าทุกอันมีกระเป๋า
เมื่อกี้ก็มีกระเป๋าใช่ไหม โอเค
แปดร้อยเท่าเดิมแปดร้อยเท่าเดิม
แปดร้อย โอเคพิมพ์รอไว้เลยพิมพ์รอไว้เลย
พิมพ์รอไว้เลยนะจ๊ะแปดร้อยเท่าเดิม โค้ดสำหรับอันนี้คือส้มซ่าค่ะส้มซ่า
ส้มซ่า
ส้มซ่านะคะ นี่ น่ารักมาก อันนี้คือก็คือปิดก้นไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบว้าวนึกออกใช่ไหมก็คือมีความแบบ เอ่อไม่โป๊จนเกินไปไม่โป๊จนเกินไป
คนแรกมาแล้วนะครับคนแรกมาแล้วนะครับ
ค่ะ
โอเคคนแรกคนที่สองมาแล้วครับ
คนแรกคนที่สองมานะคะ
คนแรกคือคุณ ผู้ครับ
คนแรกคุณผู้
คนที่สองคือคุณปุ๊กครับ
คุณอะไรนะ
ปุ๊ก
คุณปุ๊กนะคะคนแรกคุณผู้นะคะก็
ครับ
แคปไปได้เลยค่ะ แล้วก็คุณปุ๊กด้วยนะคะคือสำรองนะ
ครับ
พี่แอนพี่แอนดู
คะ
ได้
ให้พี่แอนดู
แคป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 เลยนะ
แอนแอนแอนดูนะ
แล้วก็รีบๆโอนด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะหลุดจองนะจ๊ะ
คุณผู้รสแอปเปิลนะครับคุณผู้รสแอปเปิลกับคุณ
คุณผู้โรสแอปเปิล
กับคุณปุ๊กปุ๊กซี่
ใช
กับคุณปุ๊กปุ๊กซี่นะคะ
่ แกชอบไหม
ครับผม
ชอบไหม
อ่ะแคปเรียบร้อยอ่ะสุดท้ายท้ายสุดสำหรับ สำหรับชุดว่ายน้ำอิสเซตนี้คือเวลาแม่ซื้อทีหนึ่งแม่ก็จะตำแบบไม่ลืมหูลืมตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
มา มาแป๊บเดียว
อันนี้ก่อนแต่งงานก็ S เอ็กซ์ เอส หลังแต่งงานก็ขยับไซส์ไปแล้ว เราก็เลยต้องขายนะคะ อ่าเอ่ออันนี้เป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส เหมือนเดิมอย่างที่บอกนะจ๊ะ เป็นสีฟ้าแล้วก็เป็นลายแบบ เออเขาเรียกว่าอะไร dip dye อ่ะ แบบสไตล์แบบฟ้าๆนึกออกไหม
เขาเรียกว่ามัดย้อม
เออ มัดย้อมนั่นแหละคุณพ่อขอบพระคุณมากที่ช่วย ข้างบนข้างล่างเป็นสีเดียวกัน ลายเดียวกัน เนื้อผ้าก็เป็นนีโอพรีนเหมือนเดิม
เออ
เอ็กซ์ เอส นะคะ เอ็กซ์ เอส
นี่มีคนรอแว่นเยอะนะมีคนรอแว่นเยอะแว่นไม่ได้ขายแว่นเพิ่งใส่ฮะ
และ มีคนรอแว่นเยอะเหรอ แว่นเพิ่งซื้อจ้า รอก่อนนะจ๊ะ
ปิดแล้วครับปิดแล้วครับ
อ่ะ นี่
มามีกันมา
มาพร้อมกับกระเป๋าหมดแล้วนี่สุดท้ายแล้ว
ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย โอเค
ขัดจังขัดจัง นี่นะจ๊ะแปดร้อยเหมือนเดิม same same นะจ๊ะ ไซส์เดิมนะจ๊ะ อกเอ่อสามสิบเอ็ดสะโพกสามสี่ถึงสามหกนะคะ
มีมีมีแว่นไหมวันนี้ ไม่มี
เพราะว่าความยืดของนางก็คือยืดประมาณนี้อ่ะยืดให้ดู ยืดแค่นี้ นางยืดแค่นี้ นางยืดไม่เยอะ แต่นางเกาะดี อ่ะนะจ๊ะ อันนี้ก็ความเว้าเนี่ย เราจะต้องพูดถึงความเว้านิดนึงขออันเมื่อกี้นี้ที่เป็นสีส้มหน่อยจ้ะส้มซ่า
โอมซา
ตัวกางเกงส้มซ่า เราจะพูดถึงเรื่องความเว้านิดนึงนะจ๊ะ
มีก้า
คุณเห็นไหมส้มซ่า ก้นน่ะ มันจะใหญ่กว่า เห็นไหม
อ่า
แต่ก้นอันเนี้ยมันจะมีความก้นเล็กนิดนึง
ว้าวมา
นางจะเว้านิดนึงเพื่อที่
เรียกว่าโชว์แก้มก้น
โชว์แก้มนิดนึง โชว์แก้มนิดนึงแต่อืมแซ่บเวอร์เธอเอ้ยนึกออกปะอินสตาแกรมไฟลุก
อ่า
อินสตาแกรมนี่คือไฟลุกอ่ะ
อ๋อ
ถ้า
อ่ะ
แอนบอกว่าแอนขอซื้อได้ไหมตัวนี้
โอ้
นี่นะจ๊ะ บอกเลยใครได้ไปไฟลุก อ่ะแปดร้อยเท่าเดิมนะคะ
แปดร้อยเท่าเดิมโค้ดงี้ต้อง
โค้ดนะคะก็คือไฟไหม้ ไฟไหม้จ้าไฟไหม้
ไฟไหม้นะครับ
โอ้โห
เอ้ามีกล้าพูดไปมา
ไฟไหม้ไหมคะมิก้า ไฟไหม้
เออ
จริงใส่ปุ๊บถ่ายรูปปั๊บไฟไหม
โอ้คนแรกมาแล้วคนที่สองก็มาแล้ว
้ อ่า
โอเคตามผมแล้ว
คนแรกนะครับคุณพีนะครับ
คนแรกคุณอะไรนะ
พี
คุณพี
คนที่สองคุณมิ้นครับ
คน สำรองคือคุณมิ้นนะคะ คุณพีกับคุณมิ้นแคปไปเลยนะจ๊ะ นี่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 ปิ้ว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 อ่า
เออ โอเค
เดี๋ยวแม่ไปตำไซส์ S มาเพิ่ม แล้วเดี๋ยวถ้าขายก็ค่อยมาขายเพิ่มนะจ๊ะ
โอเค มา
เอ
ตามผมแล้วผมจะขายอันต่อไปผมจะขายหมวกอันนี้นะครับผมคือ
อ
หมวก
มีของน้องไหมแม่
Collection
มี
Air Max
คนถามเยอะ
นะครับผ
โอ้โห
มพี่เกี้ยว
ครับผมครับผม
อันนี้เป็นหมวกที่ต้องบอกเลยว่าเป็นหมวกที่ใส่สบายมากแล้วก็เป็นไซส์คือเป็นไซส์เดียวนะฮะสามารถปรับได้นี่
อ่าฮะ
แล้วก็ตรงนี้ก็มีซิปที่แบบว่าสามารถเอาของมาใส่เสยอะไรได้เนี่ยนะฮะสภาพนี่ต้องบอกว่าเลยว่าใส่ไปครั้งเดียวเท่านั้นเลยนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าหมวกไนกี้ปกติเขาขายเท่าไหร่พี่เกี้ยว
ไนกี้ก็ แพงแพงแพงเอ้ยไม่ใช่ที่เป็นคอลเลกชันก็ พันปลายปลายสองพันกลางกลางถึง
พันไปปลาย สองพัน
พันปลายถึงสองพันกลางของไนกี้ที่เป็นคอลเลกชัน
พันปลายสองพันกลางเหรอถ้างั้นเราขายแปด่ร้อยแล้วกันไหม
ใช อ้าว
อ้าว ถูกไปเหรอ
<laughs> แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
แปดร้อยไปแปดร้อย
ราคาราคาโควิดราคาโควิด
ใช่ ผมก็ขายไปเรื่อยครับก็ก็ราคาถูกถูกกว่าคนอื่นเอางี้แล้วกันไม่มีใครขายเท่านี้หรอกแปดร้อยบาทนะแม่อันนี้
ครับผม ครับผม
แปดร้อยเลยจ้ะ
โอเคอ้าว
พิมพ์รอเลยพิมพ์รอเลยแปดร้อยราคา
ราคาแปดร้อยบาทหมวก Air Max นะฮะใส่เป็นหนึ่งครั้งเท่านั้นไซส์ก็เป็นเขาเรียกว่า
โค้ด
one size นะฮะสามารถใส่ได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยปรับปรับ
ได้พี่ป๊อกโชว์กิมมงกิมมิกหน่อยมันมีอะไรนะมีทรงมีซิปด้วยนะ
มันคือแบบว่าแปะเป็นแบบแพทๆหน่อยมีซิปซิปเปิดได้ครับนะฮะ
ใช่ อันนี้มันทำมาพร้อมกับรองเท้า Atmos ไหมไม่แน่ใจ
ใช่เป็น full collection ตอนนั้นของ
อ่า
Air Max Air Max นี้เป็นรุ่นสองนะ
Air Max สอง
ครับผม
ครับผม
แปดร้อยบาทโค้ด
โค้ดคือ
คือ ถ้าพร้อมแล้วโค้ดคือสีสันสดใส
สีสันสดใส
ครับผมเพียงคุณพิมพ์ชื่อคุณพิมพ์สีสันสดใสแปดร้อยบาท ซี เอฟ นะครับ ลุยครับลุยครับ อ่ะมิก้าครับมิก้าช่วยมายืนตรงนี้
สีสันสดใส
ขาดซี
หน่อยครับ
เอฟ ป่ะ
ฮะ
ให้พิมพ์ ซี เอฟ เข้ามาด้วยพิมพ์
ต้องพิมพ์ ซี เอฟ มีคนขาด ซี เอฟ นะฮะมิก้ายืนตรงนี้หน่อยครับ
อย่างนะอย่างนะสีสันสดใสนะ
มิก้าครับ
อ่า
มิก้าบอย
โอ้ยโอ้ยเหมือนมาหนึ่งคนแล้วนะเหมือนมาหนึ่งคนแล้วนะ
มิก้าไม่เป็นหุ่นหน่อยเหรอ มายังมายัง
โอเคขอบคุณค่ะ
มาหนึ่งคนเอ้ยพิมพ์พิมพ์กันไม่ครบอ่ะเสียดายจัง
พิมพ์ไม่ครบอ่ะครับ
ใช่ครับตอนนี้คุณตะนอยนะฮะเป็น number one ครับ คุณตะนอยนะฮะ
ต้องพิมพ์ชื่อคุณด้วยต้องพิมพ์ชื่อคุณสีสันสดใสแปดร้อยบาทแล้วก็
ชื่อ สีสันสดใสแปดร้อยแล้วก็ซี
ซีเอฟ
เอฟ
นะครับ มีพิมพ์กันผิดเยอะมากมาแล้วนะมีไหม
ไม่มีซี
ตอน
เอฟอ่ะ
ตอนนี้มีถูกต้องคนเดียว
คุณอะไร
คือคุณ
คุณตะนอย
คุณตะนอย
สุนิสา คุณตะนอยสุนิสาครับตอนนี้ถูกต้องคนเดียว แล้วก็ มีพิมพ์สลับอยู่อ่ะแล้วคนที่สองที่พิมพ์ถูกก็มาแล้วครับ
โอเค
ก็คือคุณ
ไปประการฟ้าปะ
คุณ คุณอังครับคุณอัง
คุณอัง
คุณตะนอยอ่ะคุณอัง
โอเคคนแรกคือคุณตะนอยนะครับผมสำรองคือคุณอังนะครับเอ่อรบกวนนะครับทั้งสองท่านนะฮะแคปไปเลยนะครับผมห้าสี่สามสองหนึ่งโอเคครับ
นะ